สวัสดีค่ะ พบกับครส Breaking News กับดิฉันนางสาวธนวรรณ ทิติมูล นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ขอนำเสนอผลการประชุมของคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ ซึ่งได้ประชุมวินิจฉัยชี้ขาดการกระทำอันไม่เป็นธรรม และข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ ตามประกาศกระทรวงแรงงาน ให้ข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ เข้าสู่การชี้ขาดของคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ ในระหว่างประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินค่ะ
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสำนักแรงงานสัมพันธ์ จัดประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ครั้งที่ 4/2564 ในวันพุธที่ 3 กุมภาพันธ์ 2564 โดยมีนายกิติพงษ์เหล่านิพนธ์เป็นประธานการประชุม และนางสาวรัตน์เกล้าชวริตผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นกรรมการและเลขานุการ เพื่อวินิจฉัยชี้ขาดการกระทำอันไม่เป็นธรรม 1 กรณี และข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ 1 กรณี กรณีแรก เป็นการวินิจฉัยเรื่องการกระทำอันไม่เป็นธรรม กรณีลูกจ้างร้องกล่าวหานายจ้าง ในกิจการผลิตแผงบุหลังคารถยนต์ในจังหวัดสมุทรปราการ ว่าเลิกจ้างในระหว่างข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างมีผลใช้บังคับ ลูกจ้างเกี่ยวข้อง 1 คน กรณีที่ 2 เป็นการชี้ขาดข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ระหว่างนายจ้างกิจการโรงแรมในจังหวัดภูเก็ตกับสหภาพแรงงาน ซึ่งมีข้อพิพาทที่ยังตกลงกันไม่ได้ในเรื่องโบนัส และอายุเกษียณของลูกจ้าง ลูกจ้างเกี่ยวข้อง 79 คน
ท่านคะ ในวันนี้คณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ ได้มีมติในเรื่องการกระทำอันไม่เป็นธรรม และข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งฝ่ายเลขานุการจะนำมติของคณะกรรมการดำเนินการจัดทำคำสั่งคำชี้ขาด แจ้งให้คู่กรณีทราบและปฏิบัติต่อไปค่ะ นอกจากนี้คณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ ยังได้พิจารณารับเรื่องการกระทำอันไม่เป็นธรรม1กรณี เข้าสู่การพิจารณาวินิจฉัยของคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ต่อไป พบกับครส Breaking News ครั้งถัดไปกับดิฉันนางสาวธนวรรณ ทิติมูล สวัสดีค่ะ